เด็กเห็นผี ผีนะคะ ผี คือตอนเด็กๆเออแบบเด็กมาก แต่ว่ายังแต่จำความได้อะไรเงี้ยคือเราอะเป็นลูกคนเดียวหลานคนเดียวของบ้าน
อืม
ก็คือเราก็ทุกคนอาจจะทำงานหมด เราก็จะแบบเป็น feel แบบเล่นคนเดียว ชอบแบบเขาเรียกอะไรเหมือนมีเพื่อนแบบ
เพื่อนในจินตนาการเหรอ
เออ คือแบบว่าหรือว่าแบบว่าชอบแบบว่าเลียนแบบโทรทัศน์อะไรเงี้ยแบบมาเล่นละครหน้ากระจกอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่มีเพื่อน เราแบบเป็นลูกคนเดียวหลานคนเดียวแล้วคนอื่นเขาก็โตทำงานกันหมดแล้วอะไรเงี้ยอยู่มาวันหนึ่งอ่ะอันเนี้ยเป็นเป็นที่แม่มาเล่าให้ฟังตอนโตแล้วด้วย ก็คือเด็กมากๆ แต่ว่าหนูก็ยังพอมีความทรงจำเกี่ยวกับตอนนั้นอยู่อะไรเงี้ยคือเหมือนแบบแม่เขาเล่าให้เราฟังว่าตอนเด็กอะเราชอบไปเล่นแถวแถวศาลพระภูมิหน้าบ้าน
อืม
เพราะว่าแบบด้วยความที่เราอาจจะเห็นว่ามันเขาเหมือนแบบเป็นตุ๊กตาหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเราแบบเป็นเด็กอะเราก็คงเป็น feel แบบเออหาอะไรเล่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าศาลพระภูมิคืออะไร หรือว่าผีคืออะไรอะไรเงี้ย คือเราไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วแม่บอกว่าเหมือนชอบเห็นเราอะพูดกับใครสักคนหนึ่งที่หน้าศาลพระภูมิ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้สนใจอะไร เพราะว่าเราอะเป็นลูกคนเดียวหลานคนเดียวอยู่แล้ว ชอบพูดคนเดียวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นมานานจนเขารู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเราผิดปกติ
อืม
เราจะมีเวลาของเราว่าถ้าตอนเย็นเริ่มแบบว่าผีตากผ้าอ้อมอะ
อืมหกโมงหกโมง
เราจะต้อง เราจะต้องไปที่นั่น แล้วไปเล่นกับใครอย่างสนุกสนานตรงแถวศาลพระภูมิอะไรเงี้ยค่ะ จนแม่ก็เลยไปแอบฟัง แล้วแบบว่าเราเรียกชื่อเขา
ฮะ
ใช่ แล้วเราเรียกว่าพี่โอ๊ตหนูทำอันนี้อันนี้มาแล้วแบบอุ้ยพูดเราจะร้องไห้เหมือนแบบพี่โอ๊ตเออเดี๋ยวหนูเป็นแม่ค้านะแล้วเดี๋ยวพี่เป็นลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยแม่คือตกใจ แล้วคือแม่ก็เหมือนแบบไปประชุมแบบผู้ปกครองเลยอะเหมือนแบบแบบน้าชายสองคนยาย
เออเออเรียกเรียกรวมญาติเรียกรวมญาติ
อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเรียกพี่โอ๊ตคือเราน้าชายเราตกใจมากเพราะว่าพี่โอ๊ตคือกุมารที่เขาเลี้ยงไว้ ใช่แล้วเราไม่เคยรู้มาก่อน
หรอ
คือคือเหมือนแบบห้องน้าชายจะเป็นห้องที่เราไม่กล้าเข้าอยู่แล้ว
อ่ะ
เพราะว่าน้าชายเราเป็นคนชอบสะสมของเก่า ชอบซื้อของเก่า ชอบซื้อเออเล่นพระหรือว่ามีตู้เก่าๆของเก่าๆแล้วเขาอะเลี้ยงกุมารไว้เฝ้าเฝ้าห้อง ซึ่งเราตอนเด็กเราเข้าก็แค่รู้สึกว่าห้องนั้นมันดูน่ากลัว เราก็เลยไม่เข้าไป
อืม
แล้วเหมือนแบบน้าเราก็เลยแบบว่าน่าจะเป็นวันที่เขาอะเหมือนใช้ให้เราอะเข้าไปหยิบของในห้องเขา
อืม
แล้วเราอะเล่นกับเราหยิบกุมารเขาขึ้นมา แล้วเราแบบว่าอุ้ยน่ารักจัง
อ๋อ
เหมือนเหมือนทักเขาแล้วคือหลังจากนั้นอะเป็นว่าเราอะ
เหมือนแบบเขาเขาเรียกว่า
มีพี่โอ๊ต
connect กันกับ
ใช่ซึ่งแบบตอนที่แม่เรามาเล่าอะคือมันเป็นช่วงที่เราแบบก็กำลังจะมัธยมแล้วพอเล่าอะแล้วเราร้องไห้เลย
มา
เพราะว่าตอนเด็กอะเราไม่ได้เห็นว่าเขาเป็นผีอะเราเห็นเขาเป็นเด็กผู้ชายจริง
เออ
ๆ ที่อายุมากกว่าเรานิดหน่อย แต่ว่าเขาแค่แบบมีทรงผมที่แบบ
อืม อืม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 
ซึ่งเราตอนเด็กเราไม่รู้ว่าเขาแตกต่างจากเรายังไงเขาก็เป็นเด็กเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเราเล่นกับเขาแบบจริงจังแล้วเหมือนแบบมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเราฝัน
อืม
คือหลังจากนั้นหลังจากที่ทุกคนมาชุมเรายังเห็นเขานะ แต่ว่าพอเหมือนมีคนทักคนอื่นทักอ่ะเขาไม่ได้มาเจอเราแล้ว เหมือนเขาจะมาในฝันแทน
อืม อื
เออแบบมาเล่นกับเราในฝันอะไรเงี้ยเราก็เล่าให้แม่ฟังว่าแม่เนี่ยแบบแม่จำพี่โอ๊ตได้ไหมอะไรเงี้ยหนูหนูเห็นเขาในฝันด้วยแหละอะไรเงี้ยแบบแต่ว่าหนูไม่เจอเขาเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าจุดพลิกผันจริงๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันเศร้าคือตรงที่ว่าเราฝันว่าเราอะไปเล่นน้ำกับครอบครัว
อืม อืม
ที่ที่แม่น้ำเพชรบุรี
อืม
อะไรเงี้ยแล้วในฝันอะ เราอะ ก็เล่นกับพี่โอ๊ต
อืม
แล้วพ่อแม่เราหรืออะไรเงี้ยเขาก็นั่งอยู่ริมฝั่งทุกคนนั่งอยู่ริมฝั่งเราเล่นกับพี่โอ๊ตสองคนแล้วเหมือนแบบเราอะว่ายน้ำไม่ค่อยแข็ง
อืม
แล้วเราแบบห่างจากฝั่งไปเรื่อยๆความรู้สึกของเราเหมือนห่างจากฝั่งไปเรื่อยๆแล้วเราก็จมน้ำแล้วเหมือนแบบว่าในฝันอะเป็นพี่โอ๊ต
อืม อืม
ที่ช่วยเรา
โอ้ย
แล้ว เหมือนเราอะเหมือนเราขึ้นมาแล้วแล้วเหมือนแบบ
อืม
น้าเราก็ดึงเราขึ้นไปแล้วแต่เราหันกลับไปเราไม่เห็นพี่โอ๊ตอีกเลยแล้วคือเหมือนเราพอเราตื่นขึ้นมา
อืม
หลังจากนั้นเราไม่เห็นเขาอีกเลย
อืม
มันร้องไห้ได้ป่ะอะไรกันเนี้ยทำไมมันมาเวนี้เออ
อืม
เขาจมน้ำเหรอ
เขาน่าจะช่วยฉัน
อ๋อ
แล้วเขาก็แบบหลังจากนั้นแบบ ไม่มีใครเคยเห็นพี่โอ๊ตในบ้านอีกเลยก็กลายเป็นเหมือนแบบเป็นแค่กุมารที่แบบไม่มีเจ้าของในนั้นแล้วอะไร
อืมอืมอืม